ยำวุ้นเส้นโบราณรสแซ่บๆค่ะ ตามมาเบิ่งวิธีเฮ็ด ตั้งหม้อ เอาเกลือใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ เอาหมูสับใส่ลงไป ถ้าหมูเป็นก้อนก็เอาทัพพี ยีๆออกค่ะ พอหมูกระจายโตดีแล้วเนี่ย เอากุ้งแห้งใส่ลงไปค่ะ ต้นเรื่องอีหลีที่เฮ็ดยำมื้อนี้ก็คือได้กุ้งแห้งทะเลมาเนาะ มีแต่โตใหญ่ๆ คิดอยากลองเฮ็ดยำโบราณเบิ่งว่ามันสิแซ่บบ่ค่ะ เอากุ้งใส่ลงไป ตามด้วยหมูยอค่ะ หมูยอโบราณจากอุบลเนาะ ซื้อมาจากโลตัส ตามด้วยวุ้นเส้นค่ะ การต้มวุ้นเส้นแบบนี้จะเฮ็ดให้วุ้นเส้นบ่อืดค่ะ ถึงสิยำทิ้งไว้โดนเส้นก็ยังเหนียวนุ่ม บ่อืด ยังน่ากินอยู่ค่ะ ตอนนี้วุ้นเส้นก็สุกดีแล้ว มาเตรียมน้ำยำเลยค่ะ เอาพริกใส่ลงไป อันนี้เป็นพริกตำหยาบๆค่ะ แล้วก็น้ำปลา ใส่ไปสี่ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำมะนาวใส่ส่ำกันสี่ช้อนโต๊ะคือกัน อันนี้เป็นน้ำกระเทียมดองค่ะ แล้วแต่มักเนาะ น้ำกระเทียมดองพร้อมหัว แล้วก็น้ำตาลค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน คนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายดี น้ำตาลละลายแล้วลองชิมเบิ่งค่ะ สูตรนี้เอิ้นว่าสูตรเสมอเนาะ จะได้รสชาติเค็มเปรี้ยวหวานเสมอกัน เอาทุกอย่างที่เราต้มสุกแล้วใส่ลงไปค่ะ คนเร่คนเร่ให้เข้ากันดีเลยบาดนี้ ปิดท้ายด้วยผักค่ะ ต้นหอมผักชีขึ้นฉ่าย หอมใหญ่ แล้วก็มะเขือเทศ คนทุกอย่างให้เข้ากัน วุ้นเส้นนี่เป็นเมนูที่เฮ็ดบ่อย รู้สึกว่าปีนี้เฮ็ดซ้ำไปหลายรอบแล้วค่ะ เว้าง่ายๆว่าแอดมินมักเนาะ คิดอยากยามใดก็เฮ็ด ก็เลยกลายเป็นเมนูซ้ำ นี่ค่ะ หน้าตาออกมาแบบนี้ แซ่บแฮงเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็กินกุ้งจุกๆไปเลยค่ะ คิดว่าอีกดนกว่าจะคิดอยากเนาะ กินจนเบื่อไปข้างหนึ่งเลยค่ะ เอาถั่วลิสงทอดโรยลงไปค่ะ แล้วก็พริกแห้งทอด จะได้หอมๆ อันนี้คือเสร็จแล้วค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ยำวุ้นเส้นโบราณ รสแซ่บๆเลยพี่น้อง มาเด้อไผอยากกินนำ เมนูนี้ก็การันตีว่าแซ่บค่ะ แซ่บแซ่บพู้นละ